ก่อนอื่นเราจะมาทำความเข้าใจเบื้องต้นกันก่อนนะครับว่า Unsullied เนี่ยเป็นใครมาจากไหน พวกนี้มีที่มาจากเมืองท่าเอสตปอร์ครับ อยู่ทางตอนใต้สุดของสเลเวอร์เบย์อ่าวแห่งการค้าทาส ที่ซึ่งเศรษฐกิจทั้งหมดถูกขับเคลื่อนด้วยการซื้อขายชีวิตมนุษย์ เมืองนี้มีทาสขายกันทุกรูปแบบครับ ตั้งแต่แรงงานในไร่ ครูฝึก ช่างฝีมือ ไปจนถึงทหาร แต่ไม่มีธุรกิจไหนที่ทรงอิทธิพล และทำเงินได้มหาศาลเท่ากับการขายนักรบ Unsullied ที่ได้รับการฝึกฝนมาตั้งแต่ยังเด็ก จนเชี่ยวชาญในการใช้โล่และหอกสามแบบในขบวนทัพที่เป็นเหมือนปราการเหล็ก และสามารถใช้ดาบสั้นในการต่อสู้ระยะประชิด แต่สิ่งที่ทำให้ Unsullied เนี่ยโด่งดังจริงๆ ไม่ใช่แค่ฝีมือในการรบครับ แต่เป็นวินัยที่ไร้ที่ติ พวกเขาจะสู้โดยไม่ตั้งคำถาม ไม่สงสัย ไม่แสดงความเจ็บปวด ไม่ปล้นฆ่าถ้านายไม่สั่ง และถ้ายึดเมืองได้ก็จะไม่มีวันข่มขืนชาวเมืองเหมือนทหารทั่วไป เพราะทุกคนถูกตอนครับตั้งแต่ยังเด็ก กลายเป็นขันทีโดยสมบูรณ์ ทำอะไรเฉพาะที่ได้รับคำสั่งเท่านั้น ไม่มากหรือไม่น้อยไปกว่านั้น เรียกได้ว่าถ้าเกิดนายสั่งให้กรีดร่างกายตัวเองด้วยมีดเนี่ยพวกเขาก็จะทำครับ ถ้านายสั่งให้ตัดชิ้นส่วนร่างกาย พวกเขาก็จะไม่ลังเล หรือถ้านายสั่งให้ยืนกลางแดดทั้งวันทั้งคืนโดยไร้อาหารและน้ำพวกเขาก็จะยืนครับ แม้ร่างจะอ่อนแรงจนหมดสติล้มลงกับพื้น เพื่อนข้างๆก็จะไม่ช่วยพยุงถ้านายไม่ได้สั่ง และถ้านายสั่งให้ยืนไปจนตาย พวกเขาก็จะยืนครับ จนกว่าจะตายคาที่ไปจริง ๆ นี่แหละครับจุดเด่นของนักรบ Unsullied ช่างเป็นความภักดีและความทรหดที่เกินมนุษย์จริงๆ